เปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน พาเดินป่า พาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา พาย่างป่าพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกกันหน่อย ย่างป่าพาชมธรรมชาติ เห็ดปวกก็จะออกหลายแถวนี้ โอ้ กี่โป่ง เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา แถวนี้มีแต่ป่า บ่มีหินดอก หินอยู่ข้างบน คลิปนี้ถ่ายป่าธรรมชาติ ถ่ายป่าธรรมชาติ โอ้โห ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเรา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ ป่าไม้งามครับพี่น้อง เดินป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ป่าไม้สวยงาม ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ย ใหญ่พุ่นน่ะ ก้อนพะลำเลย โอ้ เห็ดปวกก็ออกหลายนะ ขันมาแบบคนเห็ดปวกแล้ว หินใหญ่ หินใหญ่ พาชมหินใหญ่ไม่ทำเลยไงไม่รู้ พาชมหินใหญ่ หินสวยงาม ตอนสุดท้าย หินใหญ่หินสวยงาม งามครับพี่น้อง อ้าวมาทางนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย ขอบพระคุณยิ่งสาธุสาธุเจริญพร